เขาบอกว่าดอกไม้กับผู้หญิงเป็นของคู่กันจริงปะ
มาแนะนำร้านดอกไม้เปิดใหม่ร้านน่ารักมากแล้วขายราคาถูกด้วยแบบเริ่มต้นแค่หลักสิบอะทุกคนในมืออันเนี้ย89
คือ อย่างช่อ
บาทเองเป็นร้านรับจัดดอกไม้ตามออเดอร์ว่า
ที่เนี่ย ชื่อ
Lakdarun
พิกัด
จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับป้อมวัดคูตรงนี้เลย เส้นทางเข้าค่ายนเรศวรประตูร้านเข้ามาคือร้านน่ารักมากเจอกับน้องกองทัพดอกไม้เรียงรายอยู่เต็มไปหมด
เปิดประตู จะ
แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยจะเป็นกระเช้าเป็นตะกร้าหรือว่าเป็นช่อเขารับทำหมดใครแบบกำลังมองหาแบบดอกไม้เอาไว้แบบให้วันครบรอบกันแบบดอกเล็ก
ไม่ว่า ที่ร้าน ถ้าใคร
ๆ แต่ว่าน่ารักไซส์เล็กๆน่ารักแบบนี้ก็มี
ไซ
89 บาทเองใครอยากได้แบบความเป็นทางการกระเช้าสวยๆแบบนี้ก็มีนะน้อยๆแบบเนี้ยก็น่ารักดีอย่างอันเนี้ยจะเป็นสไตล์การจัดแบบเกาหลีพี่เจ้าของร้านบอกว่ากำลังฮิตเลยที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ข้างหลังป๊อปอันเนี้ยจะเป็นการจัดแบบใส่แจกันแจกันให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายรูปทรงชอบของร้านนี้เลยคือแบบราคาจับต้องง่ายแล้วคือเข้าถึงทุกเพศทุกวัยวัยรุ่นไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะเอาจริงดอกไม้ที่ร้านเขาใช้จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์หรือว่าดอกไม้ปลอมนั่นเองแต่เป็นเกรดที่เหมือนจริงมากๆทุกคนดูดิเราสามารถเลือกแบบเลือกอะไรมาให้พี่เจ้าของร้านเขาจัดได้เลยนะใครอยากสั่งดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์แฟนนะที่ร้านมีบริการส่ง
หรือถ้าใคร อัน เนี่ย และ มี ที่ป้อง ตั้งแต่ และ เอง คือ หรือถ้า
Grab ด้วยว่าการซื้อดอกไม้สวยๆให้กันและกันนะก็เป็นวิธีการบอกรักที่น่ารักแบบหนึ่งเลย
ไป สำหรับ
ใครที่กำลังมองหาร้านจัดดอกไม้ที่ราคาย่อมเยาแล้วเข้าถึงง่ายอะแนะนำร้านนี้เลยของแบบตรงปกแล้วจัดมาสวยงามมากแชร์ไปแล้วตามมาเลยที่ร้าน
ได้ อ่ะ
Lakdarun